แม่งเอ้ย คุย อย่าเล่น อย่าเล่น
แม่ง บิววันว่างเฮ้ย รู้จักไหม มาดู มาดู
นี่ นี่สมัยนี้
ดู ยังไม่ออกพรรษาเลย ดู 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 แม่งเอ้ย ลมมาว่ะ
ออนแอร์วันที่ 10
อย่าเออ ลมมาว่ะ
แก้ตัวไหม
ดูดิ กูจะจับโยนเลย โยน เอ้ย จะโดนใครอะ พ่อกูวันว่างๆ อยู่แล้ว
ผู้ใดวะ
FC พี่เบิร์ดวันว่างนะครับ ดู ดู ดู
โอ้ย เดี๋ยวกลัวสิ เออ อย่ากลัวไอ้เดียว
วันว่างออกไปดิ
โอ้ย เหี้ย มา กลัวดีแล้วกลัว โอ้ ไม่เอา ไม่ ไม่
ไม่ วันว่างว่ะเฮ้ย
เอ้ย เอาใหม่ดิ ไม่สุดว่ะ นี่
สุดในตารางว่ะ
โอ้ ลมเสียกมา
ดูคนว่าง
เอาไหม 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 โอ้ ได้ล่ะ โอ้ บักไส้ไหม บักคุ้ยเอ้ย กูบอกว่าเย็ด เย็ด เย็ด นี่
เฮ้ย มันว่าง เฮ้ย
อย่าไปดื้อข้าว สตาร์ทรถวะ
ดู ดู เอาออก ดูมันว่าง
เสือมวยฮะ เอ้ย แม่งก็เสียวเบิด
ก็ไม่ได้ลอกเลียนแบบนะครับ ซ้อม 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 ใช่ละ ไป ไป ไป
เอา จบคลิป